ครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สำหรับหัวข้อหลักในวันนี้เป็นเรื่องของเส้นทางสู่ รัฐธรรมนูญฉบับประชาชนนะครับ แน่นอนนะครับโจทย์ใหญ่ของรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนก็คือเรื่องของกระบวนการมีส่วนร่วมของประชาชนในการจัดทำรัฐธรรมนูญนะครับซึ่ง ก็มีหลายฝ่ายหลายกลุ่มนะครับพยายามที่จะนำไปสู่เป้าหมายนั้นนะครับนะโดยเฉพาะ คุณเป่ายิ่งชีพจากไอลอนะครับก็ได้พยายามอย่างต่อเนื่องนะครับที่ จะเสนอนะครับร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนนะครับหลักการที่อยู่ในรัฐธรรมนูญระบบต่างๆที่อยู่ในรัฐธรรมนูญก็เป็นอีกโจทย์หนึ่ง นะครับ เป้าหมายสูงสุดของรัฐธรรมนูญ ประการหนึ่งนะครับอาจจะเรียกว่าเป็นเป้าหมายสูงสุดของรัฐธรรมนูญทุกฉบับก็คือการทำให้รัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดซึ่งถ้าผมพูดถึงความเป็นกฎหมายสูงสุดของรัฐธรรมนูญเนี่ยก็คงเป็นเรื่องที่ทุกท่านทราบอยู่แล้ว นะครับเนื่องจากว่ามันเป็นสิ่งที่เขียนไว้ ในรัฐธรรมนูญนะครับความเป็นกฎหมายสูงสุดของรัฐธรรมนูญแต่สิ่งที่ผมอยากจะพูดถึงในวันนี้เนี่ยก็คงจะเป็นอีกด้านหนึ่งนะครับก็คือความไม่เป็นกฎหมายสูงสุดของรัฐธรรมนูญนะครับซึ่งถือว่าเป็นโจทย์ใหญ่ นะครับที่คนที่ต้องการที่จะสร้างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนเนี่ยคงจะต้องช่วยกันขบคิดว่าจะทำยังไงให้รัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับเป็นรัฐธรรมนูญ ที่เป็นกฎหมายสูงสุดจริงๆนะครับ สมมติฐานของผมในวันนี้เนี่ยนะครับก็คือรัฐธรรมนูญของไทยเนี่ยนะครับ นะเป็นกฎหมายสูงสุดนะครับในเชิงหลักการนะครับหรือว่า ในเชิงตัวกฎหมายที่เขียนไว้เป็นลายลักษณ์อักษรแต่ว่าในทางปฏิบัติเนี่ยนะครับ รัฐธรรมนูญของไทยเนี่ยไม่ได้เป็นกฎหมายสูงสุดอย่างที่เขียนไว้นะครับถ้าเกิดเปรียบเทียบนะครับรัฐธรรมนูญบทบาทรัฐธรรมนูญเนี่ยอย่างที่ทุกท่านทราบนะครับในฐานะกฎหมายสูงสุดเนี่ยรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นเหมือนโครงสร้างของระบบกฎหมายทั้งปวงนะครับถ้าเปรียบเทียบกับบ้านเนี่ยรัฐธรรมนูญก็เหมือนกับโครงสร้างของบ้าน นะครับในการปฏิรูปกฎหมายสมัยใหม่ของรัฐ สมัยใหม่ที่เกิดขึ้นมานะครับในช่วง100-200 ปีเนี่ยนะครับรัฐธรรมนูญก็จะเป็นระบบกฎหมายแรกๆที่จะถูกสร้างขึ้นก่อนที่จะมีระบบกฎหมายสมัยใหม่อื่นๆกฎหมายเอกชนกฎหมายอาญากฎหมายวิธีพิจารณาความต่างๆนะครับเพราะนั้นแล้วเนี่ยจุดเริ่มต้นของการสร้างบ้านก็คือการสร้างโครงสร้าง ของ บ้านนะครับที่แข็งแรงก็คือการมีรัฐธรรมนูญที่แข็งแรงนะครับแต่ของไทยเนี่ยถ้าเกิดท่านดูในภาพรวมนะครับดูประวัติศาสตร์ของการเกิดขึ้นของรัฐธรรมนูญไทยเนี่ยเราจะพบว่า ของเราเนี่ยสร้างบ้านใหม่ขึ้นมานะครับปฏิรูปกฎหมายสมัยใหม่ในช่วง100 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยเราสร้างบ้านขึ้นมานะครับ เรายังไม่มีโครงสร้างที่แข็งแรงนะครับโครงสร้างของบ้านเนี่ยเป็นสิ่งที่เราคิดกัน เราทำกันเนี่ยนะครับเรียกว่าเป็นสิ่งเกือบเรียกสุดท้ายนะครับของกระบวนการปฏิรูปกฎหมายนะครับเราค่อยมาคิดกันว่าเราจะสร้างบ้านยังไงนะครับให้มันมีโครงสร้างที่แข็งแรงทั้งที่บ้านเนี่ยมันสร้างเรียกว่าเกือบเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมอยากจะพูดถึงนะครับความเป็นกฎหมายสูงสุดของรัฐธรรมนูญก่อนนะครับเพื่อชี้ให้ท่านเห็นความไม่เป็นกฎหมายสูงสุดของรัฐธรรมนูญนะครับ ในรัฐธรรมนูญนะครับทุกฉบับนะครับจะมีการรับรองความเป็นกฎหมายสูงสุดของรัฐธรรมนูญไว้นะครับถ้าเกิดเราดูกฎหมายเราดูรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันเนี่ยนะครับมาตรา 5เขาเขียนไว้เหมือนกับรัฐธรรมนูญฉบับก่อนๆนะครับนะว่ารัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดกฎหมายอื่นจะขัดหรือแย้งกับรัฐธรรมนูญไม่ได้นะครับความเป็นกฎหมายสูงสุดรัฐธรรมนูญเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นจากการที่รัฐธรรมนูญเขียนไว้ว่ามันเป็นกฎหมายสูงสุดนะครับแต่นักกฎหมายนะครับหรือผู้เชี่ยวชาญกฎหมายรัฐธรรมนูญทุกท่านเนี่ยทราบดีว่าความเป็นกฎหมายสูงสุดของรัฐธรรมนูญเนี่ยมันเกิดจากการที่รัฐธรรมนูญเนี่ยได้รับรองคุณค่าที่สูงที่สุดของระบบกฎหมายอยู่2เรื่องด้วยกันนะครับนั่นก็คือเรื่องของการจัดสรรการจัดการอำนาจอธิปไตยนะครับประการหนึ่งนะครับนะรวมถึงอำนาจรัฐต่างๆด้วยการก่อตั้งนะครับองค์กรของรัฐที่ใช้อำนาจอธิปไตยนะครับประการที่2คือการรับรองสิทธิเสรีภาพของประชาชนนะครับคุณค่าประการที่2ก็ต้องถือว่าเป็นคุณค่าสูงสุดนะครับที่เขียนไว้ในรัฐธรรมนูญนะครับรัฐธรรมนูญเนี่ยถือว่าเป็นสัญญาประชาคมที่สำคัญที่สุดนะครับมันเป็นการจัดสรรอำนาจนะครับนะของประชาชนแล้วก็องค์กรที่ใช้อำนาจแทนประชาชนนะครับ ถ้าเราเปรียบเทียบนะครับดูกฎหมายรัฐธรรมนูญของต่างประเทศนะครับสัก2ประเทศเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าในสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับชัดเจนมากว่ากฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยมีความเป็นกฎหมายสูงสุดอย่างแท้จริงนะครับรัฐธรรมนูญสหรัฐอเมริกาเป็นรัฐธรรมนูญลายอักษรที่น่าจะเก่าแก่ที่สุดในโลกนะครับมีผลใช้บังคับเมื่อปี1 ค.ศ. 1789 นะครับสิ่งที่เขียนไว้ในรัฐธรรมนูญของสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับนะต้องถือว่าเป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับเป็นคุณค่าสูงสุดนะครับที่นะครับองค์กรของรัฐนะครับผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองของรัฐไม่ว่าจะเป็นประธานาธิบดีไม่ว่าจะเป็นสมาชิกสภาทั้งหลายเนี่ยต้องให้ความเคารพและประชาชนเนี่ยก็ตระหนักนะครับถึงความเป็นกฎหมายสูงสุดนะครับของรัฐธรรมนูญคุณค่าต่างๆที่อยู่ในรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับจะแตะต้องไม่ได้นะครับนะ ยกตัวอย่างที่เห็นชัดเจนที่สุดท่านเห็นปัญหาเรื่องของการนะครับใช้ความรุนแรงนะครับนะโดย ใช้อาวุธปืนเนี่ยนะครับท่านจะเห็นว่าสิทธิ์ในการถือครองอาวุธปืนเนี่ยนะครับเป็นสิทธิ์เป็นคุณค่าสูงสุดที่รัฐธรรมนูญรับรองไว้ประการหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการจะไปแก้ไขสิทธิ์ในการถือครองอาวุธปืนเนี่ยนะครับซึ่งเป็นสิทธิ์ในทางรัฐธรรมนูญของสหรัฐอเมริกาจึงเป็นเรื่องที่ยากยิ่งทั้งที่นะครับคนจำนวนมากเห็นปัญหาของการถือครองอาวุธปืนหรือการใช้ความรุนแรงโดยใช้อาวุธปืนเนี่ยนะครับว่าเป็นปัญหาที่สำคัญที่สุดประการหนึ่งนะครับของสหรัฐอเมริกาแต่เนื่องด้วยมันเป็นสิทธิในทางรัฐธรรมนูญเนี่ยมันจึงเป็นสิ่งที่นะครับจะแก้ไขไม่ได้ถ้าไม่ผ่านกระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างประการหนึ่งนะครับในสหรัฐอเมริกาถ้าเรามองใกล้กับเรานะครับก็คือญี่ปุ่นนะครับซึ่งมีประวัติศาสตร์เนี่ยใกล้เคียง กับเรามากนะครับในเรื่องของการปฏิรูปกฎหมาย ท่านจะเห็นได้ว่าญี่ปุ่นเนี่ยในการปฏิรูปกฎหมายเนี่ยเริ่มต้นนะครับจากการปฏิรูปรัฐธรรมนูญก่อนนะครับแน่นอนก่อนหน้านั้นเนี่ยญี่ปุ่นอาจจะมีกฎหมายสมัยใหม่ที่กฎหมายนะครับที่ได้รับอิทธิพลจากต่างชาติโดยเฉพาะจากจีนนะครับมีประมวลกฎหมายอาญา ที่อาจจะไปเอามาจากจีนนะครับแต่ว่าในช่วงที่ชาติตะวันตกเข้ามานะครับแล้วก็ญี่ปุ่นเนี่ยเผชิญกับนะครับความท้าทายที่จะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองที่จะต้องปฏิรูปเนี่ยนะครับญี่ปุ่นก็ตัดสินใจที่จะเดินนะครับในเรื่องของการปฏิรูปประเทศหรือปฏิรูประบบกฎหมายเนี่ยตามแนวทางของตะวันตกและสิ่งแรกที่ญี่ปุ่นทำเนี่ยนะครับนั่นก็คือเรื่องของการก่อตั้งรัฐธรรมนูญนะครับรัฐธรรมนูญฉบับเมจิซึ่ง นะครับมีผลใช้บังคับ นะครับเมื่อปี 1889 นะครับนะเป็นโครงสร้างบ้านนะครับที่แข็งแกร่งมากนะครับถึงแม้ว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้เรียกว่าเป็นรัฐธรรมนูญประชาธิปไตยมากนักนะครับแต่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างบ้านที่มั่นคงมากให้กับญี่ปุ่นนะครับรัฐธรรมนูญฉบับเมจิเนี่ยนะครับก็ยังคงรักษาอำนาจของจักรพรรดินะครับนะเรียกว่าเป็นรัฐธรรมนูญฉบับที่พยายามประนีประนอมนะครับระหว่างเจ้านะครับกับประชาชนกับตัวแทนกลุ่มผลประโยชน์ต่างๆในสังคมญี่ปุ่นนะครับก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่ทำให้นะครับคนในภาคส่วนต่างๆเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในการกำหนดทิศทางของการปฏิรูปประเทศและก็ปฏิรูประบบกฎหมาย หลังจากที่ญี่ปุ่นมีรัฐธรรมนูญนะครับในปี 1889 แล้วเนี่ยนะครับกฎหมายฉบับอื่นๆของญี่ปุ่นก็ตามมานะครับประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญานะครับประมวลกฎหมายแพ่งญี่ปุ่นนะครับแล้วก็กฎหมายอาญาก็ได้รับการแก้ไขให้เดินตามแนวหลักการของตะวันตกนะครับระบบการศึกษากฎหมายของญี่ปุ่นนะครับก็เริ่มต้นขึ้นในช่วงเวลานะครับที่มีการจัดทำกฎหมายและอักษรต่างๆแล้วก็ญี่ปุ่นก็นะครับค่อนข้างจะมีความหลากหลายด้วยวัฒนธรรมของความหลากหลายนะครับในสังคมญี่ปุ่นในช่วงเวลาเปลี่ยนผ่านเนี่ยมันทำให้คนในภาคส่วนต่างๆเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในกระบวนการปฏิรูปกฎหมายตั้งแต่แรกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในญี่ปุ่นเนี่ยต้องถือว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับเป็นจุดเริ่มต้นนะครับของ ระบบกฎหมายสมัยใหม่นะครับเป็นโครงสร้างบ้านที่แข็งแรงนะครับที่ทำให้นะส่วนต่างๆของบ้านก็คือระบบกฎหมายในสาขาอื่นๆเนี่ยมันเกิดขึ้นตามมาแล้วก็ประกอบเข้าด้วยกันเนี่ยนะครับกลายเป็นบ้านที่สวยงามแล้วก็แข็งแรงมากจนถึงปัจจุบันนี้นะครับถ้าเกิดท่านมาดูของประเทศไทยบ้างนะครับผมอยากให้ท่านลองย้อนกลับไปดูในแง่มุมประวัติศาสตร์ว่า รัฐธรรมนูญไทยนะครับหรือความพยายามที่มีรัฐธรรมนูญสมัยใหม่ของไทยเนี่ยตำแหน่งแห่งที่ของมันเนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับในเส้นเวลาของการปฏิรูปกฎหมายนะครับ ท่านดูนะครับว่าจุดเริ่มต้นของการปฏิรูปกฎหมายจริงๆแล้วเนี่ยนะครับต้องบอกว่า เริ่มต้นอย่างเป็นทางการเนี่ยนะครับการปฏิรูปกฎหมายตามอิทธิพลของตะวันตกเนี่ยน่าจะเกิดขึ้นตอนที่มี การจัดตั้งกระทรวงยุติธรรมขึ้นนะครับนะซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของการปฏิรูประบบราชการครั้งใหญ่ในสมัยการที่ 5 กระทรวงยุติธรรมเนี่ยนะครับนะก่อตั้งขึ้นเมื่อปีนะครับพ.ศ.
2434 นะครับนะแต่ก่อนที่จะมีนะครับ การจัดตั้งกระทรวงยุติธรรมเนี่ยมันมีความพยายามนะครับในการนำเสนอนะครับ ให้มีรัฐธรรมนูญขึ้นมาในประเทศไทยก็คือมีผู้ที่พยายามเสนอให้เราเริ่มต้นสร้างระบบกฎหมายสมัยใหม่ด้วยการสร้างโครงสร้างบ้านที่แข็งแรงอย่างที่ทุกท่านทราบนะครับนะคนที่เสนอเนี่ยนะครับก็คือเป็นเจ้านะครับกลุ่มเจ้ากลุ่มขุนนางนะครับนะซึ่งนะครับได้รับอิทธิพลทางความคิดจากตะวันตกนะครับนะซึ่ง คนสำคัญก็คือพระองค์เจ้าปฤษฎางค์นะครับแล้วก็ชีวิตผลงาน แล้วก็แนวความคิดของท่านรวมถึงเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการเสนอให้มีการนะครับ จัดตั้งระบบรัฐธรรมนูญขึ้นในประเทศไทยเนี่ยนะครับก็นะครับ ถูกเขียนออกมาเป็นหนังสือที่ดีมากๆนะครับโดยอาจารย์ธรรมระลูสนะครับนะแล้วก็แปลโดยคุณไอดารุณวงศ์ณอยุธยานะครับก็เป็นหนังสือที่น่าสนใจมากนะครับ ผมย้อนกลับไปดูนะครับว่าจริงๆแล้วความพยายามในการสร้างระบบกฎหมายสมัยใหม่นะครับและต้องการจะให้รัฐธรรมนูญนะครับสมัยใหม่เนี่ยเป็นโครงสร้างที่แข็งแรงของประเทศเนี่ยมันมีมาตั้งแต่นะครับข้อเสนอของพระองค์เจ้าปฤษฎางค์นะครับแล้วก็คณะของท่านนะครับตั้งแต่ปีประมาณพ.ศ. 2427 นะครับแต่ว่าอย่างที่ทุกท่านทราบนะครับข้อเสนอนั้นก็ตกไปนะครับไม่ได้รับการยอมรับนะครับจากรัชกาลที่ 5 จากนะครับคนที่มีอำนาจนะครับ ปกครองอยู่ในช่วงเวลานั้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการเริ่มต้นนะครับปฏิรูปกฎหมายภายใต้อิทธิพลของยุโรปนะครับนะก็จะเริ่มต้นอย่างเป็นทางการเนี่ยเมื่อมีกระทรวงยุติธรรมขึ้นในปีพ.ศ. 2434 นะครับหลังจากนั้นมาเนี่ยนะครับในปีพ.ศ. 2440 เราก็มีการจัดตั้งนะครับนะระบบการศึกษากฎหมายเป็นครั้งแรกนะครับที่ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกถึงแม้ว่าในอดีตเนี่ยเราจะใช้นะครับกฎหมายนะครับพระธรรมศาสตร์พระราชศาสตร์ซึ่งได้รับอิทธิพลจากกฎหมายฮินดูโบราณผสมผสานกับนะครับแนวความคิดของพุทธเนี่ยแต่ว่าเราไม่มีการเรียนการสอนกฎหมายนะครับนะแม้กระทั่งการเรียนการสอนนะครับในระดับนะครับนะ การศึกษาขั้นพื้นฐานเนี่ยเราก็ยังไม่มีในเวลานั้นนะครับในปีพ.ศ. 2440 เนี่ยนะครับอยู่ๆเราก็สร้างนะครับระบบการศึกษากฎหมายตามแบบตะวันตกขึ้นมาเลยนะครับซึ่งทุกท่านทราบว่าโรงเรียนกฎหมายของกระทรวงยุติธรรมที่สร้างขึ้นมาเนี่ยนะครับก็อยู่ภายใต้อิทธิพลของกฎหมายอังกฤษเป็นหลักนะครับเรามีพระองค์เจ้าระพีนะครับซึ่งถูกส่งไปเรียนที่มหาลัยออกฟอร์ดนะครับแล้วกลับมาก็นะครับมาดูแลกระทรวงยุติธรรมนะแล้วก็มาจัดการเรื่องโรงเรียนกฎหมายนะครับนะท่านก็ค่อนข้างจะเป็นผู้ที่นิยมชื่นชอบในกฎหมายอังกฤษนะครับหลักสูตรของโรงเรียนกฎหมายค่อนข้างจะเอ็นเอียงไปในทาง นะครับของกฎหมายอังกฤษนะครับหลังจากนั้นมาเนี่ยนะครับเราก็เริ่มมีกฎหมายลายอักษรนะครับเรามีกฎหมายลายอักษรฉบับ ชั่วคราวที่ใช้ชั่วคราวก่อนซึ่งยังไม่อาจจะถือได้ว่าเป็นประมวลกฎหมายฉบับแรกของเรานะครับมีประมวลกฎหมายโทษนะครับมีพระราชบัญญัตินะครับวิธีพิจารณาความมีโทษนะครับฉบับใช้ไปพลางก่อนอันนี้คล้ายๆกับประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญานะครับแต่ว่ามันเป็นเพียงแค่กฎหมายชั่วคราวที่ออกมาใช้ในช่วงเปลี่ยนผ่านนะครับในปี ประกาศใช้ในปีพ.ศ. นะครับนะ2449นะครับในอีก2ปีต่อมาเนี่ยเราก็มีกฎหมายที่ใช้ไปพลางก่อนในเรื่องของวิธีพิจารณาความแพ่ง ประมวลกฎหมายลายลักษณ์อักษรตามแบบตะวันตกฉบับแรกของเราเนี่ยนะครับ ใช้บังคับนะครับในปีพ.ศ. 2451 ก็คือกฎหมายลักษณะอาญานะครับรศ. 127นะครับนี่คือประมวลกฎหมายลายอักษรฉบับแรกนะครับรัฐบาลไทยตัดสินใจนะครับที่จะสร้างกฎหมายลายอักษรนะครับตามแบบตะวันตกเนี่ยด้วยการเริ่มต้นนะครับปฏิรูปนะครับกฎหมายอาญาก่อนนะครับในทางหนึ่งก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้นะครับนะเพราะว่ากฎหมายอาญาเป็นกฎหมายที่สำคัญในการรักษาความสงบเรียบร้อยของสังคมแต่ในอีกทางหนึ่งท่านสังเกตว่าเราไม่มีรัฐธรรมนูญใช่ไหมครับเราตัดสินใจไม่สร้างรัฐธรรมนูญไม่สร้างโครงสร้างบ้านไม่สร้างกฎหมายพื้นฐานที่แข็งแรงเราเริ่มสร้างนะครับกฎหมายอาญานะครับกฎหมายสมัยใหม่ตามแบบตะวันตกนะครับเป็นฉบับแรก หลังจากที่มีการประกาศใช้กฎหมายอาญาสำเร็จนะครับเราก็จัดทำประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ต่อมาซึ่งใช้เวลาค่อนข้างนาน10กว่าปีนะครับนะและก็มีการประกาศใช้สำเร็จนะครับบับ1บับ2นะครับในปีพ.ศ. 2468นะครับหลังจากนั้นมาก็มีการจัดทำนะครับนะบับต่างๆบับอื่นๆของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับในปีต่อๆมานะครับฉบับที่5บับที่6ที่ว่าด้วยครอบครัวมรดกเนี่ยเป็น2บับที่มีการประกาศใช้หลังจากที่มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองแล้วนะครับ หลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองนะครับอย่างที่ทุกท่านทราบนะครับเราเพิ่งมีรัฐธรรมนูญนะครับฉบับแรกนะครับนะพระราชบัญญัตินะครับธรรมนูญปกครอง แผ่นดินสยามชั่วคราวเนี่ยนะครับนะก็มีการประกาศใช้แล้วก็รัฐธรรมนูญฉบับถาวรก็ใช้นะครับก็มีการประกาศใช้ตามมาในปีเดียวกันถ้าเรานับดูตั้งแต่เวลาแรกของการปฏิรูปกฎหมายสมัยใหม่นะครับถ้าเรานับเอาแค่จัดตั้งกระทรวงยุติธรรมนะครับตามแบบจัดโครงสร้างตามแบบตะวันตกซึ่งต้องถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นอย่างเป็นทางการของการปฏิรูปกฎหมายสมัยใหม่เนี่ยเราต้องรอเวลาประมาณสัก30 ประมาณ 30-40 ปีนะครับนะเราถึงจะมีนะครับ รัฐธรรมนูญนะครับฉบับแรก เรามีระบบการศึกษากฎหมายนะครับตั้งแต่ปีพ.ศ. 2440 เราต้องรอเวลานะครับ30 กว่าปีกว่าเราจะมีรัฐธรรมนูญฉบับแรกนะครับนะต่อมาเนี่ยนะครับผมอยากให้สังเกตว่าในอีก2ปีต่อมานะครับนะ รัฐบาลนะครับที่นำโดยคณะราษฎรนะครับท่านผู้ประสาทการปรีดีพนมยงค์เนี่ยนะครับก็มีดำริให้มีการ จัดตั้งมหาวิทยาลัยวิชาธรรมศาสตร์และการเมืองในปีพ.ศ. 2477 นะครับหลังจากนั้นมาเนี่ยก็มีการจัดทำประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความต่างๆแล้วก็มีการประกาศใช้นะครับแล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับก็ประกาศใช้ อย่างสมบูรณ์นะครับครบทั้ง6ฉบับในปี 2468 นะครับ คำถามที่ผมอยากจะถามก็คือว่า ทำไมนะครับสมมติฐานของผมเนี่ยถึงบอกว่า ในประเทศไทยรัฐธรรมนูญของเราเนี่ยนะครับมันเป็นความเป็นกฎหมายสูงสุดรัฐธรรมนูญเนี่ยมันเป็นเพียงแค่หลักการหรือเป็นสิ่งที่เขียนไว้ในรัฐธรรมนูญแต่ในทางปฏิบัติแล้วเนี่ยนะครับนะกฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยอาจจะไม่ใช่นะครับกฎหมายสูงสุดนะครับผมพยายามมองเรื่องนี้จากมุมมองทั้งในทางประวัติศาสตร์นะครับแล้วก็อาจจะในมุมมองของสังคมวิทยากฎหมายเล็กน้อยนะครับคือพยายามดูเรื่องของวัฒนธรรมพยายามดูในเรื่องของบริบทนะครับ นี่คือข้อเท็จจริงนะครับหรือสิ่งบ่งชี้ที่ทำให้นะครับผมตั้งสมมติฐานว่ารัฐธรรมนูญของไทยเนี่ยนะครับไม่ได้เป็นกฎหมายสูงสุดอย่างแท้จริงนะครับอย่างที่เขียนไว้ในมาตรา 5 ของรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน ประการแรกคือนะครับรัฐธรรมนูญของเราเนี่ยนะครับไม่ได้ถูกใช้เป็นโครงสร้างขั้นพื้นฐานของระบบกฎหมายมาตั้งแต่แรกเริ่มอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ตอนต้นนะครับว่าเราสร้างบ้านโดยปราศจากนะครับนะโครงสร้างของบ้านที่แข็งแรงมาตั้งแต่แรก นะครับแล้วเราค่อยมาคิดกันว่าเราจะปรับโครงสร้างบ้านยังไงนะครับ นะปรับแล้วปรับอีกปรับแล้วปรับอีกนะครับนะไม่เคยแข็งแรงสักครั้งนะครับนะเคยมีช่วงเวลาที่เราจะมีโครงสร้างบ้านที่แข็งแรงสุดท้ายก็ถูกรื้อแล้วพยายามสร้างโครงสร้างบ้านใหม่ นะเพราะนั้นแล้วเนี่ยรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับไม่ได้ถือว่าเป็นกฎหมายที่เป็นกฎหมายพื้นฐานกฎหมายที่เป็นฐานรากของระบบกฎหมายทุกๆสาขาหรือระบบกฎหมายทั้งปวงเนี่ยมาตั้งแต่ต้นอันนี้คือปัญหาใหญ่นะครับนะแล้วมันนำมาสู่นะครับในอีกเรื่องหนึ่งนะครับซึ่งมันเป็นเรื่องที่ประกอบกันก็คือระบบการศึกษากฎหมายที่เริ่มต้นตั้งแต่ปีพ.ศ. 2440 เนี่ยนะครับเราไม่มีกฎหมายรัฐธรรมนูญเป็นส่วนหนึ่งการเรียนการสอนรัฐธรรมนูญไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของหลักสูตรนะครับของการเรียนการสอนกฎหมายมันอาจจะมีเรื่องของลัทธิทางการเมืองนะครับแต่ว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับนะไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการเรียนการสอนกฎหมายตั้งแต่เวลานั้นซึ่งหลายท่านก็คงอาจจะพอที่จะเข้าใจได้นะครับเพราะว่าเรายังคงปกครองในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์อยู่ในช่วงเวลานั้น นะครับแต่ว่านั่นคือนะครับที่มาในทางประวัติศาสตร์ที่มันทำให้นะครับนะมันเกิดนะครับสายการนะครับวิกฤตรัฐธรรมนูญครั้งแล้วครั้งเล่ามีการฉีกรัฐธรรมนูญครั้งแล้วครั้งเล่าเนี่ยเพราะว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยไม่ได้เป็นสิ่งสำคัญไม่ได้เป็นคุณค่าสูงสุดตั้งแต่แรกนะครับถ้าเราดูเรื่องการเรียนการสอนนะครับกฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับนะต้องบอกว่านะครับในปี 1440 เนี่ยนะครับนะซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของระบบการศึกษากฎหมายภายใต้อิทธิพลตะวันตกเนี่ยนะครับเรื่อยมาเนี่ยนะครับนะจริงๆแล้วเนี่ยมันได้มีการเริ่มมีการสอนกฎหมายมหาชนตามแนวตะวันตกเนี่ยนะครับในโรงเรียนกฎหมายก่อนที่จะถูกโอนไปอยู่ที่คณะนิติศาสตร์รัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับในปี 2476 จริงๆคนที่สอนวิชากฎหมายปกครองนะครับซึ่งก็คงจะมีส่วนที่เกี่ยวข้องกับรัฐธรรมนูญอยู่ด้วยเนี่ยนะครับนะเป็นท่านแรกๆเนี่ยนะครับก็คือท่านผู้บริษัทการปรีดีพนมยงค์ของเราเองนะครับที่โรงเรียนกฎหมายของกระทรวงยุติธรรมนะครับ วิชากฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับได้รับการสอนเนี่ยนะครับนะอย่างจริงจังอย่างเป็นวิชาและมีการสอบวัดความรู้เนี่ยครับที่มหาวิทยาลัยวิชาธรรมศาสตร์และการเมืองเมื่อปีพ.ศ. 2477 นะท่านนับดูนะครับว่าโรงเรียนกฎหมายเนี่ยตั้งขึ้นเมื่อปี 2440 กว่าเราจะได้เรียนกฎหมายรัฐธรรมนูญกันอย่างจริงจังและมีการทดสอบก็คือต้องรอเปลี่ยนแปลงการปกครองก่อนนะครับแล้วก็ต้องมีการจัดตั้งมหาวิทยาลัยวิชาธรรมศาสตร์และการเมืองก่อนเมื่อปี 2477 นะครับอันนี้คือนะครับนะสิ่งที่ผมต้องการจะชี้ว่าในระบบการศึกษากฎหมายเนี่ยนะครับด้วยความที่รัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับมันไม่ได้เป็นวิชาที่สำคัญมาตั้งแต่แรกนะครับในเวลาต่อมาเมื่อมีการปรับหลักสูตรวิชารัฐธรรมนูญกลายเป็นวิชาบังคับหนึ่งในหลักสูตรนะครับของคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ของคณะนิติศาสตร์ของมหาวิทยาลัยอื่นๆเนี่ยวิชารัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นเหมือนเพียงแค่วิชาที่ต้องมีนะครับในหลักสูตรนะครับแต่ว่าไม่ได้มีความสำคัญอะไรขนาดนั้นก็คือเรียนนะครับเพื่อให้รู้ว่าได้เรียนแล้วนะครับนะให้รู้ว่ารัฐธรรมนูญนะครับมีโครงสร้างนะครับมีองค์กรตามรัฐธรรมนูญอย่างไรนะครับนะมีกลไกนะครับในการรักษาความเป็นกฎหมายสูงสุดของรัฐธรรมนูญอย่างไรนะครับซึ่งมันจะแตกต่างจากการเรียนการสอนวิชารัฐธรรมนูญในต่างประเทศที่ค่อนข้างจะให้ความสำคัญมากและเป็นวิชาที่มีหน่วยกิตค่อนข้างมากนะครับ ข้อเท็จจริงอีกอย่างที่ชี้ให้เห็นซึ่งทุกท่านทราบดีอยู่แล้วว่ากฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยไม่ได้เป็นกฎหมายสูงสุดก็คือการที่รัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับถูกฉีกครั้งแล้วครั้งเล่าต่อให้มันเขียนไว้ว่าเป็นกฎหมายสูงสุดเนี่ยนะครับแต่ว่านะครับคณะปฏิวัติรัฐประหารก็พยายามหาสาเหตุในการทำลายความเป็นกฎหมายสูงสุดของรัฐธรรมนูญอยู่ร่ำไปนะเพราะแล้วการเขียนว่ากฎหมายรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดเนี่ยนะครับมันไม่ได้มีความหมายอะไรเลยนะครับ และยิ่งรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันเนี่ยนะครับรัฐธรรมนูญปี 2556 ปี 2560 เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นรัฐธรรมนูญฉบับที่ถูกใช้เป็นเครื่องมือในทางการเมืองนะครับที่มีความสลับซับซ้อนที่สุดเท่าที่เราเคยเห็นมานะครับเพราะเราในภาพรวมเนี่ยนะครับสิ่งที่ผมต้องการจะสื่อก็คือว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับของไทยเนี่ยเป็นกฎหมายสูงสุดนะครับเฉพาะเมื่อถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองนะครับเช่นยุบพรรคการเมืองนะครับนะตัดสิทธิ์นะครับหรือปลดนายกรัฐมนตรีแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่กฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับจะต้องถูกใช้เพื่อคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชนนะครับ รัฐธรรมนูญจะกลายเป็นกฎหมายที่ไม่สูงสุดทันทีนะครับอย่างเช่นหลักนะครับในทางสิทธิในทางอาญานะครับนะบุคคลต้องได้รับการสันนิษฐานไว้ก่อนว่าเป็นผู้บริสุทธิ์นะครับจนกว่าจะมีคำพิพากษาถึงที่สุดใช่ไหมครับว่ากระทำความผิดจริงเนี่ยนะฮะหรือว่าสิทธิ์ในการได้รับการพิจารณานะครับคดีอาญาอย่างเป็นธรรมเนี่ยคำถามคือว่าไอ้หลักการเหล่านี้ซึ่งมันเป็นคุณค่าสูงสุดที่อยู่ในรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับมันได้รับการบังคับนะครับนะได้รับการคุ้มครองนะครับอย่างจริงจังแค่ไหนในทางปฏิบัติคำตอบทุกท่านตระหนักดีอยู่แล้วนะครับว่าในหลายๆคดีนะครับนะมันเป็นตัวบ่งชี้ว่าคุณค่าที่เกี่ยวข้องกับสิทธิเสรีภาพของประชาชนนะครับที่รับรองรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับไม่ได้รับการปกป้องคุ้มครองแสดงว่ารัฐธรรมนูญของเราเนี่ยมันมีความเป็นสูงสุดนะครับในบางวาระโอกาสและไม่เป็นกฎหมายสูงสุดในอีกหลายหลายวาระโอกาส นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขียนไว้ว่ากฎหมายรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดเนี่ยจึงไม่ได้เป็นจริงอย่างที่เขียนไว้หรืออย่างหลักการที่พวกเราได้เรียนกันหรือหลักการที่พวกเราเข้าใจนะครับ ทีนี้ ผมย้อนกลับไป นะครับถึง ผลของความไม่เป็นนะครับ กฎหมายสูงสุดของรัฐธรรมนูญนะครับว่า มันมีอย่างไรบ้างนะครับต่อระบบกฎหมายต่อสังคมไทยนะครับนะ ผมคิดว่าการที่รัฐธรรมนูญไม่เป็นกฎหมายสูงสุดนะครับนะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือนะครับ ทัศนคติและความเชื่อในหมู่นักกฎหมายนะครับและประชาชนทั่วไปนะครับนะก็คือจะมองว่ากฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับมันเป็นกฎหมายสูงสุดในเพียงแต่ในเพียงในนามนะครับในเชิงรูปแบบนะครับถ้าเกิดท่านนะครับนะดูวิธีการใช้อย่างที่ผมบอกไปเนี่ยรัฐธรรมนูญก็จะถูกใช้อย่างเลือกปฏิบัติก็คือเป็นกฎหมายสูงสุดในบางเรื่องเป็นกฎหมายไม่สูงสุด ในอีกหลายๆเรื่องนะครับนะสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานนะครับนะเป็นเพียงหลักการที่เป็นนามธรรมนะครับที่อยู่ในรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับนะถามว่าให้ความสำคัญกับรัฐธรรมนูญในฐานะที่มันเป็นกฎหมายสูงสุดรับรองคุณค่าสูงสุดเรื่องสิทธิเสรีภาพไหมทุกท่านทราบดีว่าในความเป็นจริงเนี่ยนะครับมันไม่ได้เป็นเช่นนั้นเพราะสุดท้ายเวลาเจ้าหน้าที่ของรัฐปฏิบัตินะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่มาควบคุมฝูงชนนะครับทราบว่าประชาชนมีสิทธิเสรีภาพในการชุมนุมโดยสงบโดยปราศจากอาวุธใช่ไหมครับถามว่ากลไกในการให้ความคุ้มครองสิทธิเสรีภาพเนี่ยนะครับเขาสนใจรัฐธรรมนูญไหมไม่สนใจครับเจ้าหน้าที่ของรัฐสนใจว่ากฎหมายในลำดับชั้นที่ต่ำกว่ารัฐธรรมนูญก็คือพระราชบัญญัติซึ่งให้อำนาจเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยเขียนลำดับขั้นตอนในทางปฏิบัติอย่างไรถ้ามันมีตรงไหนที่นะครับสามารถที่จะตีความได้ก็พยายามตีความให้ตัวเองมีอำนาจและตีความไปในเชิงที่จำกัดสิทธิเสรีภาพก็แสดงว่าไอ้สิทธิเสรีภาพนะครับเสรีภาพในการชุมนุมโดยสงบโดยปราศจากอาวุธที่รัฐธรรมนูญเขียนไว้เนี่ยมันไม่ได้เป็นคุณค่าสูงสุดอย่างที่มันควรจะเป็นนะครับนะ หรือว่าประชาชนเนี่ยนะครับการที่เราเห็นนะครับรัฐธรรมนูญถูกฉีกครั้งแล้วครั้งเล่าเราเห็นการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่ของรัฐซึ่งก็ไม่ได้นะครับยอมรับนับถือว่ารัฐธรรมนูญหรือคุณค่าหรือหลักการที่อยู่ในรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับมันเป็นคุณค่าสูงสุดมันทำให้ประชาชนเกิดความไม่มั่นใจ และเกิดความรู้สึกว่าไอ้สิ่งที่เขียนไว้ในรัฐธรรมนูญเนี่ยมันก็คือสิ่งที่เขียนไว้อย่างนั้นอย่างนั้นแหละมันคือกระดาษแผ่นหนึ่งมันคือหลักการที่สวยหรูเป็นหลักการที่เป็นนามธรรมแต่ว่าไม่สามารถที่จะบังคับได้จริงในทางปฏิบัติ นะครับ ผลประการสุดท้ายที่ผมอยากพูดถึงก็คือว่าถ้าเกิดท่านสังเกตเนี่ยนะครับเราจะพบว่าหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับหน้าที่ของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเนี่ยในการปกป้องรัฐธรรมนูญเนี่ยมันไม่ใช่หน้าที่หลักถ้าท่านดูในต่างประเทศเนี่ยนะครับการปฏิญาณตนของเจ้าหน้าที่ระดับสูงนะครับเจ้าหน้าที่ระดับสูงผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองระดับสูงของสหรัฐอเมริกาหน้าที่หรือคำปฏิญาณประการแรกเลยก็คือต้องพิทักษ์รัฐธรรมนูญ ของเราเนี่ยนะครับนะมอตโต้หรือว่าคำขวัญหรือค่านิยมของเราคือเราคิดถึงชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ นะครับนี่เป็น3คำที่สำคัญมากแต่ถามว่าไอ้3คำนี้มันไม่ได้อยู่รัฐธรรมนูญหรือ มันอยู่รัฐธรรมนูญหมดเลยรัฐธรรมนูญมันเขียนไว้มากกว่านั้นอีกก็คือมันเขียนถึงสิทธิเสรีภาพของประชาชนด้วยเพราะจริงๆแล้วเนี่ยนะครับนะการปฏิญาณตนของผู้ดำรงตำแหน่งการเมืองของเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับในการทำหน้าที่ทั้งหลายเนี่ยสิ่งแรกที่ต้องทำก็คือการนะครับปฏิญาณว่าจะ พิทักษ์รัฐธรรมนูญนะครับซึ่งแน่นอนต้องเป็นรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนต้องเป็นรัฐธรรมนูญฉบับที่เป็นประชาธิปไตยหน้าที่ในการพิทักษ์รัฐธรรมนูญนะครับก็คือหน้าที่ นะครับนะในการนะครับพิทักษ์นะครับสิทธิเสรีภาพของประชาชนด้วยไม่ใช่แค่รักษาชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์อย่างเดียวนะครับแต่ว่าต้องนะครับคุ้มครองสิทธิเสรีภาพที่รัฐธรรมนูญให้การรับรองไว้ด้วยนะครับ ผมขออนุญาตนะครับจบนะครับด้วย ฝากไว้นะครับนะสำหรับอนาคตของรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนนะครับซึ่งแน่นอนนะครับวาระและเป้าหมายของพวกเราในวันนี้ก็คือการนะครับช่วยกันคิดนะครับนะถึงเส้นทางที่นำไปสู่นะครับ รัฐธรรมนูญฉบับประชาชนนะครับผมคิดว่านะการ สร้างแพลตฟอร์มสร้างกระบวนการในการมีรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนเป็นสิ่งที่เราต้องช่วยกันทำนะครับแล้วก็อย่างที่ท่านอาจารย์อนุสรณ์ได้กล่าวไว้ตอนต้นนะครับว่าเราต้องสร้างกระแสเรียกร้องระลอกใหม่ขึ้นมานะครับนั่นคือเป็นสิ่งที่จำเป็นมากแต่ว่า สิ่งที่ผมอยากจะฝากไว้ก็คือว่าเราไม่ควรจะโฟกัสเฉพาะนะครับกระบวนการในการสร้างรัฐธรรมนูญอย่างเดียวเราเห็นได้ ชัดเจนในอดีตว่าเรามีกระบวนการที่อาจจะเรียกว่าใกล้เคียงอุดมคติมากที่สุดในการมีรัฐธรรมนูญนะครับเมื่อปี 2540 หรือก่อนหน้านั้นนะครับและสุดท้ายรัฐธรรมนูญเนี่ยก็ ถูกฉีกแล้วนะครับนะแล้วก็ไม่ได้มีความหมายอะไรมากก็ยังคงเป็นหลักการที่เป็นนามธรรมอยู่แต่สิ่งที่เราต้องทำไปพร้อมๆกันโจทย์ของเราก็คือว่าเราต้องสร้างวัฒนธรรมนะครับสร้างทัศนคติสร้างความเชื่อนะครับในหมู่ของเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับซึ่งมีหน้าที่นะครับในการบังคับให้เป็นไปตามหลักการที่อยู่ในรัฐธรรมนูญนะครับและต้องสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนนะให้เขารู้สึกว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับเป็นกฎหมายสูงสุดอย่างแท้จริงครับขอบคุณครับ